สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอการทำ ไลน์ Chatbot จากเว็บ DialogFlow ค่ะ ชื่อ Chatbot ของพวกเรานะคะ มีชื่อว่าร้านธนวัฒน์หมูกระทะค่ะ จุดเริ่มต้นของพวกเรานะคะ เพราะในปัจจุบันมีร้านอาหารหลายแห่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ทำให้ไม่สามารถนั่งรับประทานอาหารที่ร้านได้ จึงจำเป็นต้องสั่งสินค้าและอาหารผ่านทางออนไลน์ กลุ่มของพวกเราที่มีความชื่นชอบในการรับประทานหมูกระทะ จึงได้รับผลกระทบโดยตรงจากการสั่งอาหารที่ยุ่งยาก หรือติดต่อกับทางร้านไม่สะดวก เพราะมีลูกค้าใช้บริการเป็นจำนวนมาก ทางร้านจึงให้บริการลูกค้าได้ไม่ทั่วถึงค่ะ กลุ่มของพวกเราจึงได้จัดทำ ไลน์ Chatbot นี้ขึ้นเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายกับทางร้าน และทางตัวของลูกค้าเองค่ะ วิธีสร้าง ไลน์ Chatbot นะคะ จะสร้างโดยใช้ DialogFlow ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือเข้าไปที่เว็บ dialogflow dot com ค่ะ แล้วทำการสมัครใช้งาน จากนั้นคลิกไปที่ Create Agent ก็จะพบกับหน้าที่ตั้งค่า Chatbot ของเราค่ะ นี่จะเป็นหน้าที่ตั้งค่า Chatbot ของเรานะคะ ให้เรากรอกข้อมูลชื่อ Agent Name ของเรา หลังจากนั้นให้เราทำการเปลี่ยนเป็นภาษาไทย และเปลี่ยน Time Zone ให้เป็น Asia Bangkok แล้วกด Create ได้เลยค่ะ เราสามารถสร้าง Intent ขึ้นมา ให้กดเครื่องหมายบวกตรง Intent ค่ะ และสามารถสร้างชื่อ Intent ขึ้นมาได้เลย ในส่วนของ Training Path จะเป็นส่วนที่ผู้เข้ามาใช้งานตอบกลับหรือพูดคุยกับ Chatbot ยกตัวอย่างของกลุ่มเรานะคะ จะมีการคาดคะเนบทสนทนาของผู้ใช้งาน ว่าจะเป็นไปในทางไหน เช่น ไปยังไง หาร้านไม่เจอ ร้านอยู่ตรงไหน เป็นต้นค่ะ ในส่วนของ Response นะคะ จะเป็นการตอบกลับของ Chatbot ที่อ้างอิงมาจากคำถามของผู้ใช้งาน มีการเพิ่มลูกเล่นในการตอบกลับผู้ใช้งาน โดยเราได้เพิ่มโค้ด Location จริงลงไปใน Custom Payload ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อผู้ใช้งานถามที่ตั้งของร้านทาง Chatbot จะส่ง Location ให้ผู้ใช้งานได้อัตโนมัติ เมื่อเราทำการใส่ข้อมูลลงไปใน Response เรียบร้อยแล้ว ให้เรากด Save ได้เลยค่ะ
ครับ ส่วนนี้จะเป็นตัวอย่าง Intent ของพวกเรา เช่น ร้านเปิดกี่โมง ราคาเท่าไหร่ มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง และคลิปนี้จะเป็นวิดีโอตัวอย่างการสาธิตให้ดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสร้าง Entity เพื่อรวมกลุ่มคำ โดยเราจะคลิกที่ปุ่ม Create Entity ที่ด้านขวามือ จากนั้นเราสามารถสร้างชื่อ Entity และสร้างชื่อกลุ่มคำที่เราต้องการขึ้นมา ครับ ในส่วนหน้านี้นะครับ เราจะกำหนดให้เป็น Entity ที่อยู่ของลูกค้า โดยจะกำหนดเป็นหมู่บ้านและอำเภอองครักษ์ เพื่อให้เจาะจงในการส่งสินค้า ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าอยู่อีกอำเภอ จะขึ้นว่าไม่อยู่ในพื้นที่ให้บริการนะครับ ครับ การเชื่อม ไลน์ กับ DialogFlow เราสามารถทำการเชื่อมต่อ ไลน์ กับ DialogFlow ได้ โดยต้องล็อกอินใน ไลน์ Developer และคลิกที่ Providers ก่อนจะปรากฏหน้านี้ตามสไลด์ กด Create a new Provider แล้วให้ตั้งชื่อให้เรียบร้อย หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่าง Create a Channel ให้คลิกไปที่ Message เอ พี ไอ ขั้นตอนต่อไปมันจะขึ้นหน้าต่างให้เราได้ทำการกรอกข้อมูล เช่น รูปภาพ ชื่อ Channel Description Category Subcategory Email จากนั้นคลิกที่เงื่อนไขและกด Create ได้เลย ตามตัวอย่างคลิปนี้ครับ
เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเสร็จสิ้นก็จะขึ้นหน้าข้อมูลของ LINE Account ที่เราสร้างขึ้นมา โดยจะประกอบไปด้วย ไอ ดี ต่างๆ คิว อาร์ Code และมีข้อมูลที่เราต้องนำไปใช้ในการเชื่อม DialogFlow ค่ะ ส่วนในคลิปนี้จะเป็นรายละเอียดของ LINE Account ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเรากลับมาที่หน้าเว็บ DialogFlow คลิกไปที่ Integration แล้วเลื่อนหาไอคอน ไลน์ เมื่อคลิกเข้าไปก็จะขึ้นหน้าให้เราใส่ข้อมูลในการเชื่อมกับ LINE Account ค่ะ โดยจะมี Channel ไอ ดี Channel Secret Channel Access Token ส่วน Webhook ยู อาร์ แอล นะคะ ให้เราคัดลอกไปใส่ใน Webhook Setting เมื่อกรอกเสร็จแล้วให้กดอัปเดต และกดเปิดใช้ Use Webhook เพื่อให้ ไลน์ และ DialogFlow เชื่อมต่อกันค่ะ ส่วนหน้านี้จะเป็นหน้า Account และ คิว อาร์ Code ร้านธนวัฒน์หมูกระทะ ที่กลุ่มเราได้สร้างขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างในการทดลองใช้ Chatbot โดยที่เราจะทำการสั่งหมูกระทะจัดส่งที่หอ และเก็บเงินปลายทางค่ะ นอกจากจะเก็บเงินปลายทางได้แล้ว เรายังสามารถชำระเงินโดยการโอน และรับสินค้าที่ร้าน ตามที่เราได้สอบถามที่ตั้งของร้านจาก Chatbot ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอการพัฒนา Chatbot โดยใช้ DialogFlow เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ